ครับวันนี้ก็ กลับมาที่นาโคกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเพื่อที่จะ เตรียมของนะครับ เก็บของแล้วก็เตรียมดูแลความเรียบร้อยนะครับ ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก่อนที่พายุจะเข้าในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับ ผมก็มีเวลาอีกประมาณ 1 วันนะครับ 1 วันกับครึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อเตรียมของเก็บของนะครับ แล้วก็ เตรียม ตัดหญ้าไว้ให้งัวนะครับ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ย ไม่สามารถจะเอางัวออกมากินหญ้าได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยทยอยนะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บของครับ เดี๋ยวต้องมาเก็บสาย นะครับ เก็บสาย กลับนะครับ รถไถคงไว้ที่นี่ก่อนนะครับ เก็บปั๊มเก็บอะไรกลับนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาดูน้ำครับ มาดูน้ำ การดูน้ำไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวลองดูว่า พายุมารอบนี้จะได้น้ำเยอะไหม จะได้น้ำเท่าไหร่นะครับ อยากรู้เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำนามานี่ยังไม่เคยเจอพายุหนักๆเลย นะครับ ตั้งแต่ขุดบ่อมานะครับ วันนี้จะได้รู้ ไม่ใช่ วันศุกร์วันเสาร์นี้จะได้รู้กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำงานก่อนนะครับ พามาดูความคืบหน้า นะครับ ของ ข้าวนะครับ ข้าวไร่อ้อยนะครับ ข้าวที่หว่าน ในไร่อ้อยเก่านะครับ งามมากครับ นะครับ รวงข้าวสีทองครับ สลับกับใบข้าวสีเขียว นะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะเกี่ยวได้แล้วครับ แต่ว่านี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าเกี่ยวตอนนี้มันจะมีบางส่วนที่มันยังเขียวอยู่ครับ จะเอายังไงนะครับ ถ้าไม่เกี่ยวตอนนี้ ข้าวมันอาจจะล้ม นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวตอนนี้ข้าวอาจจะล้ม เพราะว่าพายุกำลังจะเข้านะครับ สวยไหมครับ <laughs> สวยมากครับ ผมก็แวะ นะครับมา ตัดหญ้าแฝกในสระนะครับ แถวสุดท้ายก็คือแถวริมสุดนะครับริมขอบสระสุดแถวที่3นะครับตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มันจะดูรกๆหน่อยครับ แต่ก็มันดีต่อพืชครับดีต่อดินดีต่อพืชครับเพราะตรงนี้ดินมันเป็นดินเปรี้ยวนะครับดินทรายดินเปรี้ยวนะครับ โอเค นะครับตอนนี้ก็ ตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จอีก1บ่อนะครับ ต้องตัดอีก2ครับ ต้องตัดอีก1บ่อครับ นี่ครับเสร็จแล้ว ใบแฝกก็ ห่างไป แค่5 วันครับ ดูมันแตกเลยครับ มันแตกแบบไม่เกรงใจคนตัดเลยครับ1 คืบ 2 คืบประมาณ2 คืบครับ แตกแบบไม่เกรงใจคนตัดเลยนะครับ อย่างนี้จะไม่ให้ตัดทุก3 เดือนได้ไง นะครับ เสร็จแล้ว เย้ วันนี้พาบักเขียวนะครับมาตัดหญ้านะครับตัดยอดหญ้า ที่ในนาข้าวนะครับเพราะว่าหญ้ามันสูงมากครับ มันสูงแล้วก็ข้าวไม่เกิดนะครับ นี่ผมก็จะเอาประโยชน์จากมันนะครับก็คือตัด ยอดหญ้านะครับหญ้าตัวนี้งัวชอบกินนะครับตัดยอดหญ้าตรงบริเวณนี้นะครับ เอาไปให้งัวกินนะครับแก้หิวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งค่อยมาตัดหญ้าเพิ่มนะครับเพราะตอนนี้งัวไม่ได้ออกจากคอกเลยนะครับฝนมันพรำนะครับไม่กล้าเอาออก นะครับ ขนาดนี้นะครับ หญ้าขนาดนี้ได้ประมาณ3กระสอบนะครับ3กระสอบซึ่ง รถซาเล้งของผมนี่ ทุกบรรทุกหญ้าได้สูงสุดก็ประมาณ8กระสอบนะครับแต่นี้3กระสอบจะเอาไปให้งัวกินก่อนนะครับเพื่อรองท้อง เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบนึงมาตัดอีกเพิ่มนะครับ ครับได้หญ้ามาพอดีนะครับฝนมาพอดีครับ มันเป็น precursor ของพายุนะครับ เป็นการเตือนล่วงหน้านะครับว่าพายุจะเข้ามาทางทิศไหนนะครับ พอดีมันมารอบ ได้รอบหมุนของ precursor มาที่บ้าน กั้งพอดีนะครับ ทำให้ฝนตกผมก็เลยต้องหนีฝนกลับมานะครับก็เลยได้ตอนนี้ได้ หญ้ามาทั้งหมด4ประมาณ 3-4 กระสอบ นะครับ ก็เกือบไม่ทันนะครับ แต่พอมาถึงบ้านก็ ฝนหยุดซะงั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปที่ คอกวัวนะครับเอาหญ้าไปให้นะครับแต่ตอนนี้ต้องเข้าไปเตรียมคอกก่อนนะครับก่อนที่จะเอาหญ้าให้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดขนหญ้าไปปุ๊บ มันจะตกใจครับมันจะเห็นหญ้าแล้วมันอยากกินหญ้านะครับ ก็จะไม่สามารถ เตรียมคอกได้นะครับเพราะนั้นต้องเอาหญ้าจอดรถแล้วทิ้งหญ้าไว้ที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปทำคอกให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอาหญ้าเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้ก็ ช่วงเย็นแล้วนะครับผมก็มาตัดหญ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่พายุโนอึล กำลังจะเข้าขอนแก่นนะครับคาดว่าจะ เข้าช่วงเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งผม อยู่ใกล้ๆกับตัวเมืองขอนแก่นนะครับ จะโดนไปด้วย จะโดนหางเลขไปด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่า ผมคิดว่าลมแรงลมก็คงไม่หนี พายุฤดูร้อนไปมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฝนน่าจะแย่เยอะ นะครับ ก็เลยช่วงจังหวะที่ฝนหยุดตกนะครับ ก็เลย รีบมาตัดหญ้าให้งัวครับ เพื่อเสริมไว้สำหรับพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หญ้างัวที่ตอนเช้าที่ตัดไปได้4กระสอบครึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้อีก7กระสอบนะครับ รวมกันก็เป็น11กระสอบครึ่งนะครับ นั่นหมายความว่างัวผมกิน วันละ8กระสอบนะครับ ยังเหลืออีก4กระสอบ ก็พรุ่งนี้ได้อีกครึ่งวัน ครึ่งวันก็ไม่แน่ใจว่าฝนจะหยุดตกหรือยังนะครับ แล้วถ้าฝนไม่หยุดตกนั่นหมายความว่าผมต้อง ฝ่าฝนมาตัดหญ้าให้งัวเพิ่มอีก4กระสอบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ พยายามเร่งแล้วครับ แล้วกระสอบมันก็มีอยู่เท่านี้ครับ เพราะว่าเอากระสอบไปใส่ข้าวหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ มันไม่ทันจริงๆนะครับ นี่ก็เอากระสอบทุกกระสอบที่มีอยู่ ในบ้านนะครับ รวมทั้งของชาวบ้านด้วยนะครับ เอามานะครับ ก็ได้อยู่7ใบนะครับ ก็เลยมาตัดหญ้าใส่ได้7ใบ นะครับ จริงๆซาเล้งคันนี้มันบรรทุกได้อีกนะครับ บรรทุกได้อีกประมาณ3กระสอบนะครับ ประมาณ10กระสอบนะครับ ซาเล้งคันนี้บรรทุกได้ นะครับ นี่ก็ จัดไป7กระสอบ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ผมขออนุญาต เร่งงานก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวช่วงเย็นนี่ฝนจะมาอีกนะครับ แล้วก็เอาหญ้าไปให้งัวอีกสักเพิ่มอีกสัก2กระสอบนะครับ ก่อนที่จะรับมือกับพายุคืนนี้นะครับ คาดว่าจะเข้ามาถึงจุดนี้ประมาณเที่ยงคืน นะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าไปดูโมเดลแล้วก็เซิร์ฟเวอร์การกำหนดเส้นทางพายุหรือคาดเดาเส้นทางพายุนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ล่มไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนสนใจพายุลูกนี้เยอะนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ล่มไปแล้ว ขนาดแม้กระทั่งเรดาร์กวดฝนของกรมอุตุนะครับ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปบ่อยนะครับ ยังล่มเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ใช้เซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่นอยู่นะครับ แต่ก็มาดูพายุของเมืองไทยนะครับ ก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็พอถูไถครับ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับ เดี๋ยวจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไปดูใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ดู เปอร์เซ็นต์แนวโน้มนะครับ แล้วก็ บวกกับจะเอาข้อมูลต่างๆ นั้นมาวางแผนในการทำงานของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ นั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งมือนะครับทำงานเอาหญ้าไปให้งัวก่อนนะครับผม